สุดยอดเที่ยวนี้ คือจะได้คักนี่แหละครับ โอ้โห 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 ครับผม โอ้ นู่น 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 โอ้ อ๋อ ลงปั๊บก็ติดเต็มเลยครับ อ๋อ ลง โอ้ แน่นอน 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 สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ ในช่องวันหยุดหาอยู่หากิน มื้อนี้พาเซียนอาร์มมาแก้มือครับ จากมื้อนั้นได้หอบขึ้น มื้อนี้สิได้โซนเอาวะ มื้อนี้แบบสิมากางอยู่บ้านเจ้าของครับ มื้อนี้ให้เซียนอาร์มมาหาอยู่บ้าน จากที่ฟังมื้อวานนี่ผมไปดักได้หลาย เซียนอาร์มบ่ได้มานำ ดักผู้เดียวได้บักหลายไง
มาสองคน
ไปขาย ไปขายได้เงิน 300 ครับ มื้อนี้ก็สิกางทั้งโคกครับ ไปครับผม ไปกางกันเลย กางทั้งโคกแล้วค่อยย้อนลงครับ ไป
ฝั่งไหนก่อน
นี่แหละ เอาทางนี้ครับ หรือเอาทางหลัง เอาทางนี้แหละ ตั้งกล้องเอาทางนี้นะ เอาลงไปก่อนไหมอาม ลงไปช่องนี้ก่อนไหม เอาลง ลง เดินไปสุดก่อน เดินไปสุดก่อน เอาย้อนลงสักก่อน อาม ย้อนลงสักก่อน ย้อนลงสักก่อน เอาตัวเอาออกมาทางนี้อีก นั่นครับ ยืนลุ้นครับ แต่ได้จักเกือบถึง 10 นาทียัง ยังไม่ถึง 10 นาทีครับ แล้วจะลองเช็คดูอยู่ แล้วลองไปยกดูก่อนครับ แล้วลองมาเช็คดูกันครับ ลงมาเช็คนะครับผม มาสองย่ำใดไปบ่เป็นจักเทื่อครับ ได้บ่พอ 10 ตัวครับ โอ้โห พอไปเอาผู้เดียวเลย จนปวดจนเมียครับผม อันนี้บ่มีเลยแมว โอ้
ตายทีหลังเลย
เดี๋ยวจะดักท่อนนี้ครับ ดึงจากข้างบนนี่ แล้วก็เดินลงไปคนละฝั่งคนละทางครับ แล้วก็หย่อนลงตามป่าหญ้าแล้วก็ไล่ครับ ลองดูว่าจะได้ปลาไหม
ไป
พอมีตัวครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม พรานผลครับนุ่น โอ้ย พรานผลมาใส่ลอบครับ นี่พรานผลมาแล้วครับ สวัสดีครับ นี่พรานผลครับ
สวัสดีครับ
ชีวิตได้ง่ายสไตล์ลูกทุ่ง
หาดูบ่อนดักลอบครับ แต่คือจะบ่มีดอก
เต็มหมดแล้ว น้ำท่วมพร้อมแล้วครับ
เย้
โอ้ย
ลอบหมาน
ลอบใหม่แล้วนี่ ลอบเชียงห้างไปทำใหม่แล้ว
ว่านี่เดี๋ยวลอบหมาน
เสียวหลาย
ลอบหมานเนาะ ปลานิลเขาที่ละสี่ตัว
ขายต่อไหมครับ
ซื้อต่ออยู่นี่รอบเลย
แต่ครับผมมีลอบดักอ่ะนะครับ ขายลอบ ขายลอบ
เนี่ย ผม
นี่มีราคาติดพร้อมหมดอ่ะ
ไม่ ผมเห็นไอ้ลอบ มันเป็นเขียว 99 บาท เป็นเหล็กสปริง
เอาเลย
เวลาเองเก็บน่ะ มันพับเข้าได้ แล้วก็ยืดออก
โอ้ย บ่ต้องนี่ พื้นที่เยอะแยะ
<laughs> นี่เราจะคุยได้ ก็มีมาใส่พ่วงเนี่ยคุยได้
ได้ยามได้ยัง
ยังครับ มีติดนิดนึง
มีอยู่สองสามตัวแบบ
โอ้ มาก็เซียนอาร์มทีไรอะแย่ทุกที
สองที่แล้วครับผม
น้อยออกมาครับ หลาย จับอยู่คนเดียวน่ะผมก็ได้ยินนะร้องแน่ผมก็มีปัญญาไปผมนั่งรถแต่มันติดหลายติดหลายคนนี้อีก ทีนึงเลยกับ2 โลอ่ะ มีแต่ตัวไข่ด้วยท่อนที่สองอ่ะ
ได้เดี๋ยว2 โล
ครับ อันนี้ครับเซียนอาร์มแก้มือ ปด
ใหญ่จริงๆเลย
ใหญ่ครับใหญ่
กดพิจารณากิน
ไข่ทุกตัวครับ
ตัวตรงนี้ตรงนี้
มีไข่ พ่อบอกว่าเอาเซตห้าไปมันจะได้ตัวไข่ปลาตัวเมีย
ด้วยเนาะ
แต่ว่า
ไซส์คัดไซส์
มันก็ได้น้อยกว่าเขาแต่ว่ามันใหญ่ครับ
โอเคกินนี่อุ้ยเดี๋ยวถ้าได้สูตรแล้วถ้างั้นก็จะเอาเส้นหามาดักแค่3 ทีนี่ก็ได้ออมแล้ว
ได้
เมื่อวานนี่ถามเซียนอาร์มด้วยมก
โอ้ยังมัน
โอ้แบ่งเขากินกันตลาดโอ้ยมีแต่คนติดใจ เพราะว่ามันไข่เพราะว่าถ้าเวลาทำกินน่ะ พ่อบอกว่าให้เอาหัวทิ้ง เป็นหัวทิ้งมันจะเวลาเคี่ยวมันจะไม่
มีอะไรมันขาดจังวานะ
มันจะไม่เหมือนเคี่ยวหินน่ะ
กลับบ้านดีกว่าไปเอามองประตูมันดีกว่า
เดี๋ยวรอฟานผลอยู่นี่นะครับสบายกัน
ครับ
เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอฟานผลก่อนครับ
เอารอบ
วันนี้จะได้หา วันนี้จะ หาปลาซิวกันครับผมเดี๋ยวพานผลออกมาครับ
ครับเปลี่ยนแผนครับ
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
ตอนแรกดักหลอก
นี่ครับผ่านผมตอนแรกกินดักรอบครับ เอาใหม่แล้ว บอกว่าเดี๋ยวเอามองปลาซิวมาดักมา
มีช่องว่างครับเดี๋ยวไปเอามองดีกว่า
โอเคครับผม
เป็นอะไรจะออม
เราบัวนั่น ใหญ่ไหมครับผม ตอนนี้ก็พานผล กำลังนำทางครับ พานผลมาทีแรกก็จะมาใส่รอบรถลนทนไม่ไหวครับไปเอามองมาครับ พานผลไปแล้วครับพานผลจะไปดักฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะดักกระเจียนอามนะครับตรงนี้ข้างหลังนี่ ฝนตกครับ ฝั่งนู้น โอ้ โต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  นู่นครับผม โอ้ นู่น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  โอ้ ป๊าด ลงปั๊บก็ติดเต็มเลยครับ ป๊าด ลง โอ้ แน่นอน แน่นอน แน่นอน
ติดตามตูดเลยตัวนี้
โอ้
ตามตูดเลยแล้ว เส้นสามเนาะ
เออ คักจริงๆ ครับ เส้นสามติดตามตูดเลย
ไปซื้อมาใหม่
โอ้ อยากเห็นไหม ซูมเห็นไหมนี่ พรานผลบอกไปซื้อมาใหม่วะ ครับ ดูลมครับ นี่พรานผลสาวอย่างเร็วครับ นั่น ดูสาวปั๊บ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 เลยครับ มืออาชีพครับ มืออาชีพ ก็เส้นสามด้วย ป๊าดตัว
ตรงป่า
ครับ เส้นสามติดอย่างดีเลย คิดถึงเมียเหรอวะ สนามนี่ คิดถึงหลังกา นี่ครับผม ที่ครับ ได้แยกย้ายกันออกไปแล้วครับ เพราะว่าฝนจะตกก่อน เดี๋ยวจะออกบ่ได้ครับ พรานผลก็จะได้ออกไปก่อน แล้วผมก็จะไปเก็บมองอยู่ข้างบนอีก ไปครับผม
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พรานผลครับผม ชีวิตง่ายๆ สไตล์ทุ่ง นี่ครับผม ปลาที่ผมกับเซียนอาร์มดักไว้ก่อนที่จะลงไปดักปลาซิวข้างล่างครับ ตรงนี้ถูกปลานิลน้อยครับ ปลานิลกับปลาขาวครับผม มองปลาขาวแหละ แต่ว่าปลานิลติดหลายกว่าปลาขาวอีก เซียนอาร์มกำลังปลดครับ เดี๋ยวยังไงผมปลดช่วยเซียนอาร์มอยู่ นี่ โอ้ ตัวใหญ่ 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 นี่ เดี๋ยวช่วยเซียนอาร์มปลดกันครับ ไปครับผม ได้เวลากู้แล้วครับ ตรงนี้ครับ ก็หย่อนกับเซียนอาร์มไว้ ไปลุ้นกันครับผม เชิงคืออยู่ครับทุกคน คืออยู่ครับผม ได้หลายอยู่ เซียนอาร์มกำลังปลดอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยดูกันครับ เซียนอาร์มกำลังเอาขึ้นมาครับ นี่ครับผม เซียนอาร์มบอก สุดยอดเที่ยวนี้ เพิ่งจะได้คักนี่แหละครับ น้องเซียนอาร์มเนาะ เพิ่งจะโดนหลายนี่แหละ เดี๋ยวจะปลดครับ เดี๋ยวค่อยไปหย่อนลงใหม่อีก เผื่อมันติดอีกครับ
หมดวันเพิ่งมาปะ
นี่หมดวันเพิ่งมาปะว่ะ ไปหอยเลยเซียนอาร์ม ปลดปลาซิวครับผม ครับผม ใส่รถนะครับ เก็บปลาเก็บหยัง เดี๋ยวก็เก็บของเข้าไปบ้านครับผม เดี๋ยวจะไปห่อหมกกิน เดี๋ยวก็จะแบ่งกันไปกินครับ ไปครับผม เซียนอาร์มก็จะมีธุระกลับไป พอจะได้ไปรับไก่ครับ ไก่เขาจะมาส่งนะ ไปครับ เจอกันในบ้านครับผม